ควรขอสัมภาษณ์ในเรื่องของโรงพักค่ะ
อ๋อ นี่ผมตามปกติตามทุกอาทิตย์
นะคะ ค่ะแต่เดี๋ยวขอความคืบหน้านิดนึงเมื่อวานทางบริษัท
แล้ว
PCC เขามีแถลงนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของ
โอ้
ทางสตชเรื่องการส่งมอบพื้นที่ช้าทำให้เป็นสาเหตุในการไม่สามารถก่อสร้างงานได้ตามกำหนดระยะเวลาค่ะในเรื่องนี้ท่านจะมีการชี้แจง
อ๋อนี่ก็ นี่ก็ประชุม ทุกสัปดาห์ที่ต้องติดตามนะครับก็ วันนี้ก็คงจะมีให้เจ้าที่มารายงานทุกเรื่องเรื่องหลักฐานต่างๆที่เราลงไปดำเนินการนะครับ
แล้วที่ PCC เขามีการชี้แจงว่าที่เขาทำช้าไม่ตามกำหนดเนี่ยเพราะว่าทางสตชเนี่ยส่งมอบงานช้าแล้วก็ขั้นตอนการอนุมัติต่างๆเนี่ยล่าช้าล่ะคะในเรื่องนี้เราจะ
อ๋อแต่ว่าเราก็มีข้อมูลที่เราดำเนินการตามสัญญาสมควรนะครับเพียงว่า สำคัญคือทิ้ง เช่าช่วง นะครับเข้าเช่าช่วงแล้วก็ไม่สามารถที่จะมอบ งานสัญญาได้ครับ
แล้วที่เขาบอกว่าเขาจะมีการฟ้องร้องทางสตชด้วยว่าสาเหตุที่เขาทำล่าช้าเพราะสตชผิดสัญญาในเรื่องของการส่งมอบงานต่างๆชักช้าอย่างนี้ล่ะคะ
อันนี้ก็ต้อง ผมคิดว่าต้องอยู่ที่หลักฐานนะครับ
แต่สตชยืนยันว่า
แต่ผมก็ต้องรักษาสิทธิ์ของความเสียหายที่เกิดขึ้น ครับตลอดครับ
เราท่านผู้รับเหมาช่วงรายย่อยเขาบอกว่าจะฟ้องศาลปกครองให้สตชยกเลิกสัญญากับ PCC ล่ะคะ ได้ทราบข่าว
ไม่ว่าไง
ทางผู้รับเหมารายย่อยอะค่ะที่ไปรับเช่าช่วงต่อบอกว่าจะฟ้องศาลปกครองให้สตชเนี่ยยกเลิกสัญญากับ
อ๋อ
PCC แล้วก็ไปจ้างช่วงไปทำงานกับทำสัญญาใหม่กับเขาอะค่ะเพราะว่าเขาเกิดความเสียหาย
ไม่เข้าใจฮะ
ผู้รับเหมารายย่อย
อ๋อผมเสียมากกว่าครับ <laughs> เสียมากกว่าครับเดี๋ยวเขาว่าไปนะ
ชุดท่านเจตกับท่านเจตกับท่านวรพงษ์ฮะที่ให้มอบหมายให้ไปตรวจสอบได้รายงานสรุปขึ้นมาบ้างหรือยังฮะ
ใครนะ อ่า ก็เดี๋ยวประชุม
อ๋อจะมาประชุมเรื่องนี้
แล้วได้ลงไปเมื่อวันก่อนว่ามีการส่งเจ้าหน้าที่ลงไปประมาณ80 กว่าคนนะคะที่ไปสำรวจโรงพักต่างๆอะไรเงี้ยค่ะได้รับรายงาน
เดี๋ยวต้องรายงานครับ
อ๋อวันนี้เหมือนกัน
ครับ
เรียนถามเรื่อง เลือกตั้งผู้ว่ากทม มีร้องเรียนเรื่องตำรวจวางตัวไม่เป็นกลางบ้างไหมครับ
ใครนะ
ตำรวจวางตัวไม่เป็นกลางในการเลือกตั้งผู้ว่ากทม
อ๋ออย่าง
ยังไม่มีรายงานขึ้นมา
นี่ เป็นกลาง
เป็นกลางหมด
ส่วน ตรงตรง โอเค
ขอเข้าไปอินเสิร์ตได้ไหมฮะ
เนี่ย
เดี๋ยวตอนนี้